สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการเก็บเต็นท์สปริงนะคะ แบบกางเร็วอะค่ะ ที่เราโยนขึ้นไปในอากาศแล้วมันจะกางได้เลย คือใช้เวลากางแป๊บเดียว แต่เวลาเก็บเนี่ยหลายคนเคยมีปัญหาไหมคะ เก็บยากมาก เพราะเราไม่รู้หลักมันค่ะว่ามันเก็บยังไง ถ้าเรารู้หลักแล้วมันจะง่ายมาก เต็นท์ที่เราจะสาธิตวันนี้มันจะเป็นเต็นท์ขนาดเมตรห้าสิบคูณยาวสองเมตรห้าสิบนะคะ กว้างเมตรห้าสิบก็คือค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่ คนตัวเล็กก็อาจจะเก็บยากหน่อย แต่เราเราจะบอกให้ว่าเก็บยังไงมันจะง่าย เต็นท์พวกนี้มันจะมีการทำงานใกล้เคียงกัน ก็คือม้วนให้มันเป็นกลมๆหรือเลขแปดอะไรอย่างเงี้ย มันถึงจะเก็บได้ เดี๋ยวเราลองสาธิตให้ดูเลยเลยดีกว่านะ คือกางอ่ะง่ายมาก แต่เวลาเก็บเนี่ยค่อนข้างมีปัญหาเลยสำหรับคนที่ไม่เป็นนะคะ อ่ะมีเต็นท์ออกมาเปิดซิป เปิดซิปปิดปิดยี่ห้อหน่อยเดี๋ยวเขาหาว่าโฆษณาให้ ก็คือส่วนมากก็คือจะเป็นทรงประมาณนี้นะคะ พอแกะสปริงออกมา กางเร็วมาก อ่ะดู กางนี่ยังไม่ถึงห้าวินาทีเลยจากที่คลาย คลายตัว ยางยืดใช่ไหมคะ แต่เวลาเก็บเนี่ยจะค่อนข้างเก็บยากสำหรับคนที่ไม่เป็น ถ้าใครรู้ส่วนมากก็จะเอื้อมจากตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม จับระหว่างกลางครึ่งหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมคะ วิธีแรกนะ อันนี้สำหรับคนที่แบบค่อนข้างจะตัวใหญ่หน่อย ตัวไม่ใช่ใหญ่หรือตัวสูง เอื้อมถึงอะไรอย่างเงี้ย ก็จับตรงกลางได้เลย แล้วก็เอาซ้ายมาประกบอย่างนี้นะคะ อ่าอย่างนี้นะคะ เห็นไหมมันก็จะได้ทรงนี้ ทรงนี้ ทรงยาวๆอย่างนี้ เชือกอยู่ด้านไหนเราก็ดูอ่ะเชือกอยู่ด้านนั้น เราให้มันอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วเราก็หมุน ตั้ง เสร็จแล้ว ใช้มือกดไปข้างหน้า ใช้มือกดอย่างนี้นะคะ มาข้างหน้า โน้มตัวลงช้าๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ นี่ทำให้ดูแบบช้าๆนะ ทิ่มเข้าไปอย่างนี้นะคะ นี่มันจะเป็นเลขแปด อาจจะมองไม่เห็นไกลๆถ่ายคนเดียวไม่มีใครจับกล้องให้ แล้วเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ค่อยๆเลื่อนเข้าไป นี่ นี่คือวิธี ช้าๆ ง่ายๆ ก็รัดมัน อ่ะสมมติเรารัดไปแล้วนะ รัดจัดระเบียบทรงปุ๊บ เก็บเข้าซอง เดี๋ยวเราจะลองให้ดูสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆ จับตรงกลางไม่ถึง เราก็จะจับข้างๆ เดี๋ยวเปิดอีกรอบนึงนะคะ เวลาเปิดต้องระวังมันเด้งใส่หน้าใส่ตานะ เพราะมันค่อนข้างดิดแรง ดิดแรงเลยทีเดียว อ่ะสมมติเรากางแล้วนะ กางง่ายมากเหมือนเดิมไม่ถึงห้านาที เอาสมอบกปักๆ ให้มันตึงๆ ทีนี้มาถึงวิธีเก็บตัวเล็กทำยังไง ไปข้างๆค่ะ ไปข้างๆ ข้างไหนก็ได้ ซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวาก็ได้นะคะ เลือกเอาอันที่ถนัดอ่ะสมมติเราจะเริ่มจากทางนี้นะ หยิบขึ้นมา ประกบ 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 เอาไปลองไปเคาะค่ะ อ่าเหมือนเดิม เห็นไหม ให้สายอยู่ข้างล่างเหมือนเดิม สายที่เอาไว้รัดอะค่ะ อ่าสายไปไหนละอันนี้ อ๋อสายอยู่ด้านนี้ อ่ะให้สายที่อยู่ข้างล่างนะคะ สายด้านที่รัดอะค่ะอยู่ข้างล่างจะทำง่าย อ่ะเคาะค่ะ แล้วก็ทำแบบเดิมเลยค่ะ ถ้าตัวสูงหน่อยก็ยืนตรงกลางเลย ถ้าตัวเล็กหน่อยก็ยืนข้างๆอย่างนี้ กดลงข้างหน้า โน้มไปข้างหน้านะคะ ช้าๆ โน้มมาข้างหน้า ยัดเข้าไปข้างใน ปึ๊บ เห็นไหมคะว่ามันจะเป็นเลขแปด ตอนนี้มันเป็นเลขแปดวงอยู่ เราจะเอาซ้ายทับขวาหรือขวาทับซ้ายก็ได้ แต่ซ้ายทับขวาจะสะดวกสุด ปึ๊บ เห็นไหมคะ มันก็จะเข้ามาตรงนี้ แค่นี้ค่ะ ทีนี้เราก็ต้องรีบรัดมัน ประมาณนี้ก็เสร็จแล้ว พอจะเข้าใจไหมเอ่ย ก็จัดจัดมันให้มันสวยๆ เรียบๆหน่อย เพราะว่าเวลาแกะออกมารอบหน้าเต็นท์มันจะได้ไม่ค่อยยับ เนี่ยแล้วเราก็เอาใส่กระเป๋า แค่นี้เลยค่ะ ง่ายมาก